สัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหติ ปานินันติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา ในการทำบุญ100 วัน อุทิศให้กับคุณพ่อกายกาขัน คุณแม่ทองกาขัน คุณพ่อดีแม่สอนกาฬสินธุ์ คุณพ่อเมี่ยงย่าแขงกาขัน พ่อบุญมี สักทองพิมพ์ นายพิเชษสักทองพิมพ์ แม่สะอิ่งสักทองพิมพ์ พ่อสิงห์ กาฬสินธุ์ผู้ล่วงลับ โดยมีลูกหลาน ผู้ประกอบด้วยกุศลเจตนา ได้นิมนต์พระมาฉันภัตตาหารเพล มาฉันภัตตาหารเช้า เพื่อทำบุญ อุทิศให้ การทำบุญอุทิศนั้น บางคนก็ยังสงสัยว่า จะได้บุญไหม บุญจะไปถึงญาติพี่น้องของเรา ผู้ล่วงลับไหม บางคนก็มั่นใจ ว่าบุญไปถึง บางคนก็ไม่มั่นใจว่าจะไปถึงหรือเปล่า บางคน ก็ไม่เชื่อเลย ว่าบุญนั้น อาจจะไปถึง แม้บางคน ยิ่งกว่านั้นไม่เชื่อว่าบุญมีจริง แต่สิ่งที่ทุกท่าน ได้กระทำในวันนี้ กระทำบุญ แก่หมู่ญาติในวันนี้ ไปถึงแก่ ผู้ล่วงลับ แน่นอน เราทั้งหลายเป็นชาวพุทธ นับถือพระพุทธศาสนา คือนับถือพระธรรมคำสอน อันมาจาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านเอาอะไรมาสอน เราทั้งหลาย ถ้าได้ศึกษา วิชาพุทธประวัติ เราจะเห็นว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น เดิมทีท่านก็เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ได้เห็นความทุกข์ในทางโลก เห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทั้งหลาย หลีกหนีไม่พ้น ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความตายไปได้ เห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย เรียกว่าเทวทูต เห็นซึ่งความทุกข์ที่คนไม่อาจ หลีกหนีพ้น และก็เห็นเทวทูตองค์ที่สี่ คือเห็นสมณะ สาธุโขปพชา บวชนั้นดีนักแล บวชนั้นแลคือทางพ้นทุกข์ พระองค์จึงตัดสินใจ สละทิ้งราชบัลลังก์ สละทิ้งขุมทรัพย์ทั้งเจ็ด ที่เป็นสหชาติ เพื่อออกบรรพชา ที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา สละทิ้งทุกอย่าง ออกไปบวช ถือบาตรออกบิณฑบาต ขอข้าวชาวบ้าน เป็นผู้มักน้อยเป็นผู้สันโดษ บำเพ็ญเพียรอยู่ตลอด6 ปี จึงได้บรรลุธรรม และนำธรรมะ มาสั่งสอนสืบทอดจนถึงปัจจุบัน ถามว่าการบรรลุธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บรรลุธรรมอะไร ท่านบรรลุธรรมอยู่3ขั้นตอน ขั้นตอนแรก คือการระลึกชาติได้ เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติได้ว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ พระพุทธเจ้าเองนั้นเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้าง เคยเกิดเป็นคน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นหญิง เกิดเป็นชาย เกิดในนรกในสวรรค์เห็นหมดเลยระลึกชาติได้ ระลึกชาติของตนเองได้ นี้แสดงเห็นว่าเห็นอะไร แสดงให้เห็นว่า ภพภูมินั้นมีจริงนะ การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง เราไม่ได้เกิดมาชาตินี้เป็นชาติแรก เราเคยเกิดมาแล้วทั้งนั้น เคยผ่านสิ่งต่างๆมาแล้วทั้งนั้น เกิดเป็นสัตว์แทบทุกชนิด เกิดเป็นคนทุกๆฐานะ ทุกๆอาชีพ เคยเป็นตั้งแต่ยาจกจนกระทั่งเป็นพระราชามหากษัตริย์ เป็นมาหมดแล้ว อุปมาว่าถ้าเอากระดูกของแต่ละชาติมากองรวมกันนี้ สูงท่วมภูเขา เอาดวงตามากองรวมกันมากกว่าดวงดาว เอาเลือดในแต่ละชาติมารวมกันมากกว่าน้ำในมหาสมุทร นี่แค่คนคนเดียวเท่านั้น เมื่อตรัสรู้การระลึกชาติได้แล้ว ตรัสรู้ในขั้นที่สอง คือจุตูปปาตญาณ คือตรัสรู้การเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าสัตว์นี้เกิดมา เกิดจากอะไร ผลบุญผลกรรม ปรุงบุญทำกรรมแต่ง มาเกิดในชาตินี้ คนหน้าตาดี ผิวพรรณดี ทำบุญอะไรมา คนผิวพรรณหยาบกระด้างได้ทำอะไรมา คนพิกลพิการเกิดจากกรรมอันใด คนที่สวยสมบูรณ์ทุกอย่าง เกิดจากบุญอะไร รู้หมดเลย เกิดเป็นคนบุญทำกรรมแต่งไม่มีใครเหมือนกัน ฝาแฝดก็ไม่เหมือนกัน พี่น้องก็ไม่เหมือนกัน นิสัยก็ต่างกัน ความรู้ความสามารถก็ต่างกัน ความชอบความไม่ชอบก็ต่างกัน แต่ละคนนั้นไม่มีใครเหมือนกัน จะเอาตำรามาเขียนแยกประเภทของบุคคล ก็คงแยกไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครเหมือนกันเลย การตรัสรู้ในญาณที่สองนั้นเรียกว่าจุตูปปาตญาณ คือการเวียนว่ายตายเกิด และการตรัสรู้ในญาณที่สาม ในขั้นตอนที่สาม คือพระองค์ทรงรู้ถึงสาเหตุของการเวียนว่ายตายเกิด รู้ถึงกิเลสอาสวะ รู้ถึงการกำจัดอาสวะกิเลส เรียกว่าอาสวะขยญาณ ก็คือรู้กำจัดกิเลส กำจัดมลทินในใจทั้งหมด ทำให้ใจผ่องใส ทำให้รู้ทำให้เห็น สิ่งต่างๆที่เรียกว่าวัฏสงสาร สิ่งต่างๆที่ทำให้มนุษย์นั้น เวียนว่ายตายเกิด เห็นบุญเห็นบาป เห็นกรรม เห็นผลของกรรม แล้วก็เห็นวิธีที่จะพ้น จากกิเลสอาสวะ ท่านก็นำมาสอน สิ่งนี้ เราจะเห็นว่า ผู้ที่ตายไปแล้วผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น เพียงแค่จากเราไป แต่ไม่ได้สูญสิ้นสลายตายไปจริงๆเป็นเพียงแค่ การจากไปโดย ไม่มีวัน กลับมาในชาติปัจจุบัน แต่เราอาจจะไปเกิดเจอกัน ในภพชาติเบื้องหน้า เพราะว่า ตราบใดที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดนั้น เราก็ย่อมมีโอกาสที่จะได้เจอกัน และสิ่งที่เป็นสิ่งเดียว ที่เชื่อมภพเชื่อมภูมิ เชื่อมการเวียนว่ายตายเกิดนั้น นะ ก็คือบุญ ตายไปแล้วเอาบุญไปได้ นะ แต่บาปก็ตามไปนะ นอกจากบุญก็มีบาปด้วย ตายไปแล้ว เอาบุญไปได้อย่างเดียว สิ่งที่หาไว้ในโลกนี้ ไม่มีอะไรเอาไปได้ ร่างกายก็เอาไปไม่ได้ บางคนสูญเสียร่างกาย ตั้งแต่ยังไม่ตาย บางคนแขนขาดขาขาด ตาบอด บางคนขายังไม่ขาด แต่ยกขาไม่ได้ไม่มีความรู้สึกมันก็เหมือนได้สูญเสียไปแล้ว เราสูญเสียสิ่งต่างๆสูญเสีย ความหล่อสูญเสียความงาม เราก็สูญเสียกันไป เสื่อมสลายไป ในที่สุดแล้วก็ต้องละทิ้งไป ร่างกายก็ทิ้ง เงินทองข้าวของบ้านเรือนก็ทิ้ง บุคคลอันเป็นที่รักลูกเมีย สามี หมู่ญาติ ก็ต้องทิ้งทุกอย่าง มีสิ่งเดียวที่ติดตัวไปได้ก็คือบุญกุศลนั่นเอง บุญนั้นไปเป็นเทวดาก็ใช้ได้ ใช้ไม่หมด ไปเกิดในภพชาติต่อไปก็เอาไปใช้ได้ เกิดเป็นคน ก็เป็น ผู้มีฐานะดีมีความสามารถดี ก็ล้วนเกิดจากบุญ ที่สั่งสมไว้ ไปเกิดเป็นสัตว์ เกิดเป็นสุนัข สุนัขบางประเภท ก็อยู่ดีกินดี สุนัขบางประเภท ก็เป็นสุนัขจรจัด ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่พักที่อาศัย ก็ล้วนมาจากบุญที่สั่งสมไว้ บุญนั้นอย่าไปกลัว ว่าจะทำมากเกินไป ทำบุญนั้นไม่มีคำว่ามากเกินไป ไม่มีมากเกินไป ทำแล้วใช้ไม่หมด ภพชาติต่อไป เอาไปใช้ได้ นะ ใช้ได้ไม่มีที่สิ้นสุด บุญนี้มีคุณสมบัติ หลายประการ ประการที่หนึ่งบุญนั้น ทำให้สุขกายสบายใจ เพราะว่าบุญนั้น เหมือนเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ ช่วยชำระล้างจิตใจของเราที่ขุ่นมัว ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เราจะรู้สึกดีเมื่อได้ทำบุญ จะรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบาย เมื่อได้ทำทาน บุญนั้นสั่งสมได้ การจะสำเร็จอะไรในแต่ละอย่าง ล้วนเกิดจากบุญ การจะได้ ปัจจัยสี่ทรัพย์สินเงินทองสิ่งของต่างๆก็ล้วนมีบุญ อยู่เบื้องหลัง เพราะบุญนั้นเป็นธาตุแห่งความสุข แล้วก็ความสำเร็จ เราปรารถนา สิ่งที่ใหญ่ คิดการใหญ่ ก็ต้องสั่งสมบุญ ให้มากๆบุญนั้นเมื่อมากเข้ามากเข้าก็จะสั่งสมขึ้น เป็นบารมี บารมีนั้นแหละที่จะทำให้เรา ประสบความสำเร็จ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุธรรม ก็ต้องอาศัยการสั่งสมบุญให้มากๆสั่งสมมากเข้ามากเข้ากลายเป็นบารมี เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ แล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากบุญเป็นเครื่องชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์แล้ว บุญเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสุข และความสำเร็จแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งบุญนั้น เราสามารถอุทิศ ให้กับผู้ล่วงลับไปได้ ด้วยเช่นกัน มนุษย์เป็นภพภูมิแห่งการสั่งสมบุญ ภพภูมิอื่นไม่ว่าจะเป็นสุคติภูมิทุคติภูมิ หรือภูมินรกภูมิสวรรค์นั้น สะสมบุญไม่ได้ ไม่ใช่ภพภูมิของการแสวงบุญแต่เป็นภพภูมิ แห่งการเสวยผลบุญ นะ จะทำบุญให้ได้มาก ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นเทวดาอยากทำบุญเนี่ยทำได้น้อย นะ ทำได้น้อยทำได้แค่ทำใจให้ยินดี กับมนุษย์ผู้ทำบุญ มีครั้งหนึ่งสมัยหนึ่ง มีเทพบุตรไปจุติใหม่ บนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ ทำบุญมามาก รัศมีกายสว่างไสว ท่วมทับ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปจนถึงท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ เห็นรัศมีของเทวบุตรใหม่เนี่ย รู้สึกละอายเลยว่าเทวบุตรใหม่เนี่ยรัศมี มากกว่าพระอินทร์ พระอินทร์อับอายต่อชาวสวรรค์ไม่กล้าออกจากวิมาน แล้วพระอินทร์ทำอย่างไร พระอินทร์ก็ต้อง ทำบุญเพิ่ม ทำบุญเพิ่มเพื่อให้รัศมีเนี่ย สว่างออกมาเพิ่มขึ้น แล้วพระอินทร์ทำบุญเพิ่มทำอย่างไร พระอินทร์แปลงกายลงมาเป็นมนุษย์ เป็นตาแก่ มากับเมีย เป็นยายแก่ มาใส่บาตรกับพระปัจเจกพุทธเจ้า มาใส่บาตร พระปัจเจกพุทธเจ้า นั่งสมาธิเข้านิโรธสมาบัติ ออกจากสมาบัติครบ7 วันออกจากสมาบัติใครที่ได้ทำบุญกับพระผู้ออกจากนิโรธสมาบัติเป็นคนแรก จะได้บุญมาก พระอินทร์กับภรรยาก็ แปลงกายเป็นยายแก่ยากจนเข็ญใจ ไปใส่บาตร ใส่บาตรเสร็จแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ให้พร พอให้พรเสร็จ พระปัจเจกพุทธเจ้าสะดุด ใจนิดนึงว่า ยายแก่ตาแก่ยากจนเข็ญใจขนาดนี้ ฐานะยากจน ทำไมถึงใส่อาหาร ที่ประณีตขนาดนี้ ทำไมอาหารถึงดีขนาดนี้ ทำไมมีกลิ่นที่หอม ไม่เหมือน กับอาหารของคนยากเลย เป็นอาหารของมหาเศรษฐี เป็นอาหารของชาวสวรรค์แน่นอน เมื่อเอะใจอย่างนั้น ก็จึงทักตายายนั้นว่า ท่านทั้งสอง เป็น ไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหม เป็นเทวดาใช่ไหม พระอินทร์ก็สารภาพว่าข้าพระองค์เป็นท้าวสักกะ เป็นพระอินทร์ พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านตำหนิว่า ทำไมท่าน ถึงเบียดเบียนทาน ของ มนุษย์เบียดเบียนทานของผู้เข็ญใจ ทำไมท่านไม่ให้ ผู้ที่ ยากจนเข็ญใจได้ทำบุญท่านมาแย่งบุญเข้าไป ได้ท่านทำเช่นนี้ได้อย่างไร พระอินทร์ ก็จึงตอบว่า ผู้ที่ยากจนเข็ญใจที่สุดในตอนนี้ ก็คือข้าพระองค์ ท่านยากจนเข็ญใจอย่างไร ข้าพระองค์เป็นถึงท้าวสักกะผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ไม่อาจที่จะออกจากวิมานได้ มีความทุกข์ยิ่งนัก นะ ไม่มีใครทุกข์เกินไปกว่านี้อีกแล้วขอพระคุณเจ้าได้โปรด เมตตาให้บุญแก่ข้าพเจ้า เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ฟังก็ อนุโมทนากับพระอินทร์ แล้วก็บอกว่า คราวหลังอย่าได้ ทำแบบนี้อีกนะ เราก็จะเห็นได้ว่ามนุษย์นั้นเป็นภพภูมิของการทำบุญ นะแต่ทำบุญตอนเป็นเทวดาเนี่ย มันยากมันทำได้ยากเพราะฉะนั้นเป็นมนุษย์เนี่ยทำบุญเอาไว้ทำบุญไว้เยอะๆมีโอกาสทำบุญเยอะๆบุญประจำวัน ก็ทำอะไรได้บ้างบุญประจำวัน ทำบุญใส่บาตร สวดมนต์ไหว้พระบุญประจำวัน บุญประจำสัปดาห์ทำอะไรบ้าง ไปวัดวันพระ ทุกๆสัปดาห์ก็จะมีวันพระเราก็ไปวัดเป็นบุญประจำสัปดาห์ บุญประจำเดือน บุญที่12ของ14ที่เราจะได้ทำบุญประจำปี บุญกฐิน หรือบุญพระป่าหรือบุญทำบุญบ้านบุญตามประเพณีต่างๆนี่ก็เป็นบุญแล้วก็บุญสำคัญในวันสำคัญต่างๆนะ นอกจาก บุญเราจะทำแล้ว บุญนั้นสามารถอุทิศให้กับผู้ล่วงลับได้ นะเหมือนที่พระท่าน ยะถาสัพพีนั่นแหละ นะเราฟังยะถามา ก็หลายครั้งหลายรอบ สัพพีติโยรับพรเราก็รับมาหลายรอบ จริงท่านพระท่าน ได้ให้พรถึงอานิสงส์ผลบุญว่า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเนี่ย แปลว่าน้ำในสาคร ย่อมไหลลงสู่ มหาสมุทรฉันใด บุญ ที่ท่านทำไว้ดีแล้ว ย่อมไปถึงแก่ บุคคลผู้ล่วงลับไป ฉันนั้น และบุญนี้จะยังความ ปรารถนา ของท่านให้สำเร็จโดยเร็วพลัน อิจิตังปฏิตังตุมหัง บุญจะสำเร็จโดยเร็วพลัน จันโทปนรโสยถา ประดุจ พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ แปลว่าอะไร หมายความว่า ความปรารถนาของท่าน จะสำเร็จเต็มบริบูรณ์เหมือนดวงจันทร์ที่มันเต็มบริบูรณ์ มันจะสำเร็จ มณีโชติรโสยถา หรือเหมือนแก้วมณีโชติรส ซึ่งเป็นสมบัติจักรพรรดิ นำมาซึ่งความสุขความสำเร็จของพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิอยากได้อะไร บอกดวงแก้วมณีโชติรส ดวงแก้วมณีโชติรสก็ เสกให้บันดาลให้ มันก็สำเร็จได้โดยง่าย การทำบุญอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น บางคนก็กลัวว่า เราอุทิศบุญให้เขา บุญเราจะหมดไหม บุญไม่หมดหรอกโยมมีแต่จะได้เพิ่ม เหมือนอะไร ก็เหมือนเรามีเทียน อยู่เล่มหนึ่ง ทุกคนก็มีเทียนกันคนละเล่ม แต่เทียนเรานั้นสว่าง ไฟติดอยู่คนเดียว นะ เทียนของผู้ตายไปแล้ว ไม่สว่าง เราก็เอาเทียนไปจุดให้ ผู้ที่ล่วงลับจุดให้จุดให้ ถามว่าความสว่างในเทียนของเรานั้นลดลงไหม ไม่ได้ลดลง แต่เทียนของ ผู้ที่ตายไปแล้วนั้นกลับสว่างขึ้น ตัวเรากลับได้บุญเพิ่มก็คือนอกจากเราจะได้รับแสงสว่างจากเทียนของเราแล้ว เรายังได้รับแสงสว่าง จากเทียนของ คนอื่นด้วย นะการอุทิศบุญนั้น ได้บุญเพิ่ม นะได้บุญเพิ่มไม่ใช่การอุทิศบุญ บุญจะลดลงนะ วันนี้ ลูกหลานทั้งหลายหมู่ญาติทั้งหลาย มีความเต็มใจ ทำบุญอุทิศให้คุณพ่อก่ายกาขัน แม่ทองกาขัน พ่อดีแม่สอนกาฬสินธุ์ พ่อเมี่ยงย่าแฝงกาขัน พ่อบุญมี สักทองพิมพ์ นายพิเชษสักทองพิมพ์แม่สดิ้งสักทองพิมพ์ พ่อสิงห์ กาฬสินธุ์ผู้ร่วงลับ การทำบุญอุทิศนั้น ก็ให้เรา นึกถึงบุญที่เราได้ทำมาตั้งแต่การตระเตรียมงาน ตระเตรียมพื้นที่ตระเตรียมจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆและบุญที่เราได้นิมนต์พระมาฉันให้สำเร็จ ตามความปรารถนา เราก็นึกถึงบุญรวมไปถึงบุญที่เราทำผ่านๆมา ไม่ว่าจะเป็นบุญกฐินบุญพระป่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารบุญสงเคราะห์ ชุมชน ช่วยเหลือชุมชน บุญต่างๆนี้ ก็ให้นึกถึงแล้วก็นึกถึงหมู่ญาติบรรพชนผู้ล่วงลับ ให้ได้มารับบุญ และได้มาอนุโมทนาบุญ การอนุโมทนาก็คือการยินดีในบุญ ถ้าเราทำบุญไปแล้ว อุทิศไปแล้วผู้ล่วงลับไม่อนุโมทนา ไม่ยินดีในบุญที่เราทำ ก็จะไม่ได้บุญ แต่ถ้าเราอนุโมทนาหรือยินดีเราก็จะได้บุญเพราะนั้นเรา ยังมีชีวิตอยู่ให้เราฝึก เอาไว้ ฝึกยินดีในการทำบุญ ของผู้อื่น ฝึกการตัด ความอิจฉาริษยา บางคนเห็นคนอื่นทำบุญ เกิดความอิจฉาไม่อนุโมทนาอย่างนี้ไม่ได้บุญแต่ถ้าเราอนุโมทนา เราก็จะได้บุญกับผู้ที่ทำบุญ นะ ฝึกไว้เผื่อบางทีเราละโลกไปแล้วใครทำบุญ เราเห็นเราอนุโมทนาเราก็จะได้บุญได้มีภพภูมิที่ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะดัง ภาษาบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นว่า ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินา บุญ ย่อมติดตัวไป ทั้งในภพนี้ และภพชาติเบื้องหน้า อาตมาภาพชี้แจงแสดงมา ขยายความตามพระบาลี ที่ความเป็นสยามภาษาตามสมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้